ไปก่อนนะพวกแล้วเจอกันโอ้โหอะไรนั่นอะ สร้างรถเมล์เลยเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ยรถไฟ โห นี่นี่มันเกมสร้างเรือจริงๆเหรอครับ สวัสดีครับพบกับผม kiwi ยี่สิบสี่ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ในแมปที่ชื่อว่า build a boat for treasure ก็คือสร้างเรือไปหาสมบัตินั่นเอง <laughs> เออแล้วมันเล่นยังไงสิ โอ้น่าจะไม่ยาก easy <laughs> ทำเป็นเรือใช่ไหม ว้าว อ๋อแล้วก็เก้าอี้ นี่ โอเค แล้วยังไงอะขึ้นไปนั่ง อ๋อกด lunch อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงครับ <laughs> นี่เกมนี่ยากอะเนี่ย คุณดูใครอะ คนอื่นเหรอ ไปก่อนนะพวกแล้วเจอกัน <laughs> ก็ง่ายดีนะไม่เห็นมีอะไรยากเลยอะ หรือว่ามันจะไปยากหลังๆนะ น่าจะอย่างนั้นน่ะโอ้โห โอ้ โอ้ยทำไมมันกระตุกวับวับอะ เกิดอะไรขึ้นอะ อ๋อ อะไรอะเดี๋ยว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  เกิดอะไรขึ้นอะเมื่อกี้ งง นี่เรือผมแหว่งหรือผมคิดไปเองเนี่ย โอ้แหว่งจริงๆด้วยแหว่ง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 เดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไร อะไรเล่าเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้ โดดโอ้ เข้าใจแล้วว่ามันยากตรงไหน เรามีอยู่สี่สิบสองทองแล้วอ่ะ ได้ ได้มาสามชิ้นเลยอ่ะ ก็ดีนะ โอ้รอบนี้ได้สี่อันโอเค เรามีทรัพยากรเยอะพอสมควรแล้วครับ โอเคครับเรือของผมมาร์คสองก็เสร็จสมบูรณ์แล้วทีนี้อืม ก็ดูดีกว่าลำเมื่อกี้นะโอเคเราไปลองกันเลยดีกว่าครับไปหนูมีใครอยู่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ไปลุย เอาเอาเดี๋ยวนะแล้วมงกุฎฉันเอ้า เอ้า อะไรอะมงกุฎบั๊กเหรอ ไปก่อนนะพวกแล้วเจอกันโอ้โหอะไรนั่นอะ สร้างรถเมล์เลยเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ยรถไฟ โห นี่นี่มันเกมสร้างเรือจริงๆเหรอครับทำไมเขาสร้างรถไฟสร้างรถเมล์กัน <laughs> โอเคเราไปก่อนดีกว่าเนอะ อ๋อมันไหลไปข้างเราต้องค่อยๆกดนี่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 อ่าผมผมพอพอจะเล่นเป็นละ อ่า เอาละทีนี้โอ้อุ้ยโดนเครื่อง โอ้โอ้นี่ไงนี่ไง มันยากตรงนี้นี่แหละ โอ้อืม โอ้ยอย่า โอ้อืม โอ้ยไปแล้วนะไปแล้วนะ โห เอ้ย โอ้ย โอ้โหแล้วเข้ามาแล้วเจอหิน โอ้โหเหลืออยู่แค่เนี้ยแย่แล้ว โอ้แล้วโอ้ แล้วจะไปยังไงอะเนี่ย ไปไม่ได้ <laughs> มีรูแค่เนี้ย ถามจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวหัวก่อน โอ้โหนั่นไง โอเคครับทีนี้ผมว่า Mark สามของผม เอ๊ะ เดี๋ยวจรวดใครวะนั่นอะ เอ้า อะอะไรอะ missile เดี๋ยว มันจะทำลายเรือผมเหรอ ไม่เอาดิ ไม่เอา อุตส่าห์สร้าง ไปไปรีบขึ้น ไปละ ไอ้พวกโง่ไปแล้ว <laughs> แกยิงฉันไม่ตายหรอก ลาก่อนเนอะ โหมันยิงกันเอง โหเราเรามาไกลกว่าเดิมเยอะเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  โอ้โอ้อา เสร็จแล้วครับ นี่ก็คือเรือของผม <laughs> ถามว่าทำไมผมถึงทำอะไรแบบนี้นะครับ คือ ผมคิดว่าถ้าเกิดเรากดเริ่มอะใช่ไหม ไอเศษพวกนี้อะมันก็จะลงน้ำไปด้วย แล้วทีนี้มันจะลอยไป และทีนี้มันก็จะไปชนแบบพวกเศษซากต่างๆ แล้วเราก็ขับตามมันไปครับ นี่ สองร้อย ไอ คิว เราไม่จำเป็นต้องไปแบบทำ นี่ทำได้ด้วย <laughs> ไป อืม ทำได้ด้วยเหรอ ฉลาดจริงๆเลยตัวฉัน <laughs> เอ้ย เล่นไปเลย เอายิงอะไรกันเนี่ย อ่า เป็นไปตามแผนเลยครับ เป็นไปตามแผน <laughs> โอ้ อุ๊ย อุ๊ย แต่อันนี้ต้องหลบครับ อันนี้หลบ อันนี้ต้องหลบ อันนี้ต้องหลบ โอ้ โอ้ย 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 ไม่ได้ แผนนี้มันแพ้ด่านนี้ มันแพ้ด่านนี้ เอื้อ ดูเหมือนว่ารอบเมื่อกี้เราจะกระจายแบบกระจายของมากเกินไป รอบนี้ผมก็เลยทำการ นี่ไง เรียงให้เป็นแถวเดียวกันไปเลย จะได้ไม่กระจาย <laughs> ไปลุย โอ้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  พังแล้วครับ เอ้า ทำไมหินไม่แตกอะ เอ้า เฮ้ย ทำไมหินมันไม่ มันไม่พังแล้วอะ บ้านะ มันรู้แผนผม <laughs> มันรู้ได้ยังไงว่าผมจะใช้แผนนี้ เอ้า พวกนาย ฉันจะดันพวกนายออกไป อ้า โอ้โห โอ้โห อืม ไปได้ยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> เฮ้ย อย่าบอกนะว่าบั๊ก คือผมชนไม่เป็นอะไรเลย เฮ้ย <laughs> บั๊กเหรอ โอ้ สวยเลยอย่างเงี้ย สวย นี่เกมค้างหรือเน็ตผมหลุดหรือเปล่าเนี่ย ไม่หลุดป่ะ ไม่น่าหลุดนะเน็ตอะ แล้วผมลงมาก็ เอาไม่เป็นอะไร เอา งั้นฉันก็ไม่ต้องใช้เรือแล้วดิ วิ่งมาเลย <laughs> วิ่งบนน้ำเลยไปลุย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่ผมไม่ได้ใช้โปรนะครับ ข้อความก็ยังขึ้นอยู่อ่ะ เน็ตก็ไม่ได้หลุด เอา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  เอา เอาเอาเอา อะไรวะ งง พังไปแล้วเกม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนอะแล้ว คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม โหอะไรวะน่าทำมาสร้างบ้านแล้วเหรอ นึกว่าเกมพังไปพวกนี้